ว่านเนี่ยมันเป็นหัว มีลำต้นเป็นใบต้นคล้ายดอกกระเจียวแต่กระเจียวไม่มีหัว แต่ว่าว่านเนี่ยมีหัวแล้วหัวมันเนี่ยคล้ายมดลูก นะครับคำว่าคล้ายมดลูกเนี่ยธรรมชาติมันสร้างนะสร้างไอ้ว่านชักมดลูกให้คล้ายกับมดลูกธรรมชาติทำไมถึงสร้างออกมาเป็นอย่างนั้นที่สร้างออกมาเป็นอย่างนั้นก็เพื่อให้คนเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเมื่อไปพบเห็นเนี่ยคนที่ฉลาดไม่มีไหวพริบจะรู้เลยว่าโอ้ยธรรมชาติมันสร้างไอ้หัวว่านชักมดลูกให้คล้ายให้คล้ายกับมดลูกนี่ก็เพราะว่าอยากให้คนเรารู้ว่าไอ้ยาตัวเนี้ยมันรักษามดลูกได้นะ นะครับเพราะฉะนั้น ว่านชักมดลูกมันจึงคล้ายๆกับ มดลูกของผู้หญิงหรือคล้ายๆกับอวัยวะเพศของผู้หญิงนั่นเองจะรวมความสรรพคุณว่านชักมดลูกให้ฟัง คือหนึ่งทำให้หน่วงเสียวปวดท้องน้อยหายไปตกขาวหายไปทำให้ผิวพรรณเต่งตึง อกเต่งตึงนะครับเวลากินว่างแล้วอกตึงเนี่ยอย่าตกใจนะครับผู้หญิงคนเราเอาอย่างนี้กันพอถึงวัยหนึ่งเนี่ย ความรู้สึกใน ของอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันจะน้อยลง และท่านจะสังเกตได้เลยว่าคนที่อารมณ์ได้เสื่อมลงเนี่ยน้ำในช่องคลอดจะแห้งไม่สามารถจะรูปหลับนอนได้เวลาหลับนอนแล้วมันจะเจ็บมากเพราะฉะนั้น อันนี้คือปัญหาครอบครัวนะครับบางคนจะว่าชมลูกก็จะให้คุณก็คือช่วยผู้หญิงเนี่ยที่ หมดความรู้สึกเนี่ย หมดความรู้สึกไม่มีอารมณ์เนี่ยท่านกินแค่เจ็ดวันนะครับ อาการเหล่านั้นจะกลับมาเหมือนสาวๆมันสามารถดับกลิ่นได้ คนกินแล้วเนี่ยจะสามารถคุณจะมีกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นใต้ร่มผ้ากลิ่นเท้านะกลิ่นอะไรต่างๆในในในร่างกายจะหายไปหมด มันเป็นเรื่องการจงใจสร้างขึ้นมาไม่ใช่ธรรมชาติมีนะครับ ตรงนี้อยากจะขอบอกไว้เพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกที่ทำไปมากๆเนี่ยสรรพคุณที่ผมบรรยายตรงเนี้ย คนอื่นอาจจะไม่มี หัวว่าน อาจจะต่างพันธุ์ก็ได้เพราะว่าหัวว่านชักมดลูกเป็นพันธุ์เดียวของผมของเราปลูกเองผู้หญิงเนี่ยธรรมชาติเนี่ยครับมันสร้างมาจริงๆทุกคนมีความมีความสวยอยู่ในตัวนะครับมันอยู่ที่สวยตรงไหนผู้หญิงบางคนใบหน้าบางคนจมูกสวยบางคนตาสวยบางคนคิ้วสวยบางคนรูปรูปหน้าสวยนะฮะส่วนอื่นไม่สวยเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้น ถามว่าสุขภาพของผู้หญิงนะฮะธรรมชาติก็คือว่า หนึ่งต้องดูแล้วสะอาด ความสะอาดเนี่ยทำให้สวยก่อนละ ผู้ชายเนี่ยอยากเข้าเข้าเข้าใกล้หรือผู้หญิงพรรคพวกก็เร็วหรือใครก็แล้วแต่อยากเข้าใกล้ความความสะอาดมาก่อนครับ นะครับไม่เกี่ยวกับผิวดำขาวนะดำก็ทำความสะอาดก็สะอาดได้ผิวก็ สะอาดได้นะครับแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่จะบอกเหตุว่าสะอาดที่ชัดเจนคือว่า กลิ่นต้องไม่มี อย่าให้มีกลิ่นในทางที่ไม่ดี อย่าให้มีกลิ่นปากกลิ่นลมหายใจกลิ่นผมกลิ่นตัวสิ่งเหล่านี้ใครมีก็แล้วแต่คุณจะสวยเหมือนเทวดามันก็ลบไปหมด นะครับเพราะนั้นกลิ่นจะต้องไม่มี และผิวพรรณต้องดีแล้วก็เป็นเป็นลูกผู้หญิงก็คือต้องมีความอ่อนหวาน นะครับมีครอบครัวก็ต้อง มีเสน่ห์ เสน่ห์คำนี้ก็คือหมายถึงว่าพูดจาเพราะอารมณ์เยือกเย็น นะครับ เสียงเสียงจะต้องฟังแล้วดูมันนุ่มหู แล้วก็เวลาเอ่อเวลามีความ มีการหลับนอนกันเนี่ยอารมณ์ต้องสมบูรณ์นะครับ ต้องสมบูรณ์สิ่งเหล่านี้บางคนนะสวยๆนะ สวยๆนะแต่ไม่มีเสน่ห์ คือไม่องค์ประกอบไม่ครบ นะบางคนสวย แต่พูดง่ายๆว่า กลิ่นมันไม่ดีอ่ะ คำว่ากลิ่นของคนไม่ใช่คุณแปรงฟันแล้วกลิ่นอย่างคุณมีกลิ่นปากนะครับแล้วแปรงฟันมันจะหายนะครับไม่หายนะครับเวลาคุณแปรงฟันมันหายเดียวเดียว นะครับแต่ว่ากลิ่นตัวเนี้ยจะต้องร่างกายสะอาดนะครับเมื่อร่างกายสะอาดแล้วกลิ่นเนี่ยกลิ่นพูดลมลมของลมปากหรือจากหลอดลมเนี่ยพูดไปยังหอมเลย นะครับโดยไม่ต้องจะใส่ใช้ยาอม เพราะนั่นคือเรื่องกลิ่นเพราะฉะนั้นคำว่าสุขภาพผู้หญิงแล้วเมื่อเลือดลมดีแล้วกลิ่นก็ต้องไม่มีว่านชักมดลูกเนี่ยนะครับมีคนทำออกมาขายกันเยอะนะครับแต่อยากฝากท่านผู้ชมหน่อยนะครับแต่ละบริษัทที่ทำมาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับชื่อเหมือนกัน แต่ว่าเนื้อในของสมุนไพรที่ผสมผสมเข้าไปเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยสูตรใครก็สูตรมันของผมที่ผมอธิบายไว้ต้องได้อย่างนี้แน่นอน ได้สรรพคุณแน่นอนเพราะผู้หญิงเนี่ยเมื่อกินแล้ว ท่านจะรู้สึกตัวเองเลยว่าว่านชักมดลูกน่ะเป็นสิ่งที่ผู้หญิงต้องการ